ตากเขาเมื่อยพี่น้องเอ้ย ตากได้เครื่องมือเลยพี่น้องช่วงบ่ายนี่เขาว่าเช้าขึ้นพี่น้องโอ้ย เห็นยายเนี่ยมันมาขายของหวานพี่น้องนี่ เห็นยายเนี่ยมันมาขายของหวานถั่วดำครับผมโอ้กัดกินหน่อยพี่น้องเอาไปเป็นงานเนาะพี่น้องเนาะนี่ใครกินมานี่ กัดดากถุงกินเลยครับนี่ แบบลูกทุ่งพี่น้อง ถั่วดำใส่มะพร้าวอ่อนครับผมโอ้แซ่บอยู่ครับ เอากินของเราครับนี่ ถุงละสิบบาท จากบ้านก็เสียเอารถถอยแล้วพี่น้อง ถอยรถเอาเขาขึ้นเราพี่น้องปึ๊บ ขี่ฝ่ามืดตึ๊บไม่พี่น้องเลย โอ้มืดตึ๊บแห้งเลยพี่น้อง
บะหมูใส่
นี่ห้อง
นอนสิ
เป็นกำลังใจสู่ทุกคนนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดตากข้าวตากน้ำ สู้ๆครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้สามแดดแล้วพี่น้อง อาจสิแห้งแน่บ่แห้งแน่ครับผมเพราะว่า ตากในสวนพี่น้อง อาจสิบ่ค่อยแห้งบ่ได้เพราะอาจสิเป็นหลุมนะครับ มองแห้งแน่บ่แห้งแน่ก็ ต้องเอาขึ้นเล่าพี่น้องว่ามันมันขึ้นเลยพี่น้องสามแดดก็สิพอล่ะ มื้อใดที่บ่แห้งก็ไปไปแห้งในในเล้าพุ่นละพี่น้อง